วิชาสุขศึกษา เรื่องการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน จัดทำโดยครูไข่มุกภาคภูมิ การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องพูดจาไพเราะไม่กระโชกโฮกฮากใส่เพื่อนค่ะ แล้วก็ต้องมีกิริยาที่สุภาพอ่อนโยนกับเพื่อนด้วยนะคะ การเล่นกับเพื่อนนะคะ เด็กๆต้องไม่เล่นกันรุนแรงค่ะ แล้วก็ไม่รังแกเพื่อนด้วย เห็นไหมคะ โนบิตะโดนใจแอนรังแกตลอดเลย แต่โนบิตะเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ โนบิตะรู้จักการให้อภัยใจแอนเขาถึงเป็นเพื่อนกันได้ไงคะ ก็คือเราต้องไม่เล่นรุนแรง ไม่รังแกเพื่อน แล้วก็รู้จักการให้อภัยเพื่อนด้วยค่ะ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนะคะ เราต้องรู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนค่ะ อย่างทำงานกลุ่มอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราตกลงกันไม่ได้ เราก็ต้องมีการโหวตเสียงลงมติว่าเราจะเอาอย่างไรดีนะคะ แล้วเราก็อย่าเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ต้องรู้จักรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆด้วยนะคะ เราต้องรู้จักสนใจนะคะ เอาใจใส่ความรู้สึกของเพื่อน สังเกตเพื่อนซิ ตอนนี้เพื่อนของเราเศร้าไม่สบายใจ เราก็ต้องสนใจเขา อ้าว เป็นไรอะเพื่อน มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่านะคะ อันนี้จะเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนะคะ เพื่อนก็จะอยากเป็นเพื่อนกับเรานานๆ การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือ รู้จักการให้อภัยค่ะ แล้วก็ไม่คิดแค้นไม่อาฆาตเพื่อนด้วยนะคะเด็กๆ เอ้ย เพื่อนกันเรื่องแค่นี้เอง โอ้ย เราก็ไม่โกรธเพื่อนหรอก ดีกันนะ ต่อไปนะคะเด็กๆ การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน เราต้องมีน้ำใจต่อเพื่อนนะคะ ให้ความช่วยเหลือเพื่อนเท่าที่เราจะทำได้ และก็ต้องเป็นการช่วยเหลือที่ถูกต้องด้วย อย่างเช่น อธิบายบทเรียนที่เพื่อนไม่เข้าใจให้เพื่อนฟัง แต่ต้องไม่ให้เพื่อนลอกการบ้านนะคะเด็กๆ เพราะอีกหน่อยจะทำให้เพื่อนของเราทำไม่เป็นเลย อธิบายให้เขาฟังสอนเขาค่ะ ต่อไปการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือเราต้องช่วยเหลือเพื่อนนะคะ เมื่อเพื่อนบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย และที่สำคัญถ้าเราเห็นเพื่อนบาดเจ็บ คนช่วยนี่แหละต้องตั้งสติก่อน แล้วก็ปลอบเพื่อนนะคะ อย่าไปทำตกใจเช่น อุ้ยเลือดออกเยอะแยะเลย แบบนี้เพื่อนเรายิ่งใจเสียใหญ่เลยค่ะ จำไว้นะคะ เราต้องมีสตินะคะ แล้วก็ปลอบเพื่อน เช่น ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเอง โอ้ย เดี๋ยวเราพาไปหาคุณครูทำแผลให้ เดี๋ยวก็หายแล้วนะคะ การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะ 1นะคะ พูดคุยกับเพื่อนด้วยอารมณ์ที่แจ่มใสไม่น่าหงิกไม่น่างอนะคะ ต้องมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ใช้คำพูดที่สุภาพว่าไงเพื่อน เราไปหาอะไรกินที่โรงอาหารกันดีกว่า มีน้ำใจ มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนวันนี้แม่เราทำขนมมาให้เรากินเยอะแยะเลยเราแบ่งให้นายนะ ให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนเดือดร้อนนะคะ เช่น เพื่อนอาจจะบอกว่าอ๋อวันนี้เราลืมเอาหนังสือมาน่ะทำไงดีล่ะวิชาวิทยาศาสตร์ซะด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูกับเราไปก่อนละกันแล้ววันหลังนายอย่าลืมเอามานะ เดี๋ยวคุณครูว่าได้ จบแล้วค่ะเด็กๆ อย่าลืมทำงานส่งคุณครูไข่มุกนะคะ คุณครูไข่มุกรอตรวจอยู่ค่ะบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ